นี่น้ำตาลนะคะ ให้ดูความร้ายของน้ำตาลนะคะ ดูนะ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 ทำไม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 จำได้ไหมตอนเด็กๆอะฮะแม่เลี้ยงมาเนี่ยฮะฮะตอนเล็กๆเนี่ยฮะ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 ตอนเล็กๆเนี่ยแม่เลี้ยงมาเนี่ยมันเป็นยังไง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 นี่ก็เล่นบ้าเล่นบาเนี่ยนะฮะมันเป็นยังไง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  ฮะมันเป็นยังไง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 เป็นยังไงเป็นยังไงมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง เห็นไหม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  เห็นไหม เห็นไหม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 มันร้ายไหมล่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ถีบไม่เกรงใจเลย มันเห็นแม่เป็นอะไรถีบไม่เกรงใจเลย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลแม่เจ็บแม่เจ็บโอ้ยโอ้ยปล่อยน้ำตาล ปล่อยมันบ้าไปแล้วน้ำตาลเสียสติไปแล้วช่วยด้วย มันเป็นยังไงจับมือหน่อย แบบไม่ได้จับไม่ได้ จับไม่ได้จับไม่ได้ อยากรู้เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันคืออะไรเนี่ย มันรักเจ้าของบ้างรักเจ้าของบ้างไหม จบพุงเมียมันก็เป็นเงี้ยเนี่ยมันบ้าไปแล้วเนี่ย ดูสิดูสิ โอ้ยแมวบ้า